หมอฟันลูก มา
อ่า จุ๊บ อาปาก ตัดฟันตัดฟัน
อืม มาผู้ช่วยหมอฟันนะมาเร็ว
ไม่
ผู้ช่วยเร็ว
ไม่
มันจีหนีบดินนะ
แม่ผู้ช่วยดูหมูคลอด
ผู้ช่วยแล้วนี่ มาผู้ซอยขึ้นหลายเลย <laughs>
ซอยพักปาก
ว้า มันออกอีกแล้วบ่หรอก
ยังยัง
หืม
ไว้
นะ
สาม
สามหนึ่ง
ออกไหมออกไหม
สอง สาม หนึ่ง สองสาม
ได้กี่ตัวละ
ห้าห้า
ได้กี่ตัวละ
ห้าตัว
ห้าตัว
ไม่ใช่
ป้าไปเอา ยางมามัดผมก่อน
เอาออกมาอีกอย่างหนึ่งนี่
ไม่ใช่
นี่นี่นี่ มันร้อนมาหรอก
อายุมือดีอากาศดีอยู่
อืม
นั่ง ผมกูหาก็ช้า อาชู